เปิดรายได้พรพรรณ เกิดปราชญ์ในลีกสหรัฐรับเต็มๆ 6.2 ล้าน โบนัสจะหนัก 3.4 แสนต่อครั้ง สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ YouTube ช่องสาระดีกีฬาดังอีกครั้งครับ ในคลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปเปิดรายได้ของพรพรรณและผองเพื่อน ที่เล่นในโอรันโดวาคิลีในลีกอาชีพของสหรัฐอเมริกา รายได้เท่าไหร่เยอะไหม PVF คืออะไรใน EP นี้ ทีมงานเราได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดมาให้ทุกท่านได้รับชมกัน หากท่านพร้อมแล้ว ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ Pro Volleyball Federation เป็นลีกวอลเลย์บอลอาชีพของสหรัฐอเมริกาที่กำลังมาแรง และตั้งเป้าเป็นลีกอันดับหนึ่งของโลก ด้วยจำนวนทีมที่มากที่สุด ด้วยการสนับสนุนจากแฟนๆ อย่างล้นหลาม และการถ่ายทอดสดที่ครอบคลุมทั่วประเทศ สิ่งที่ทำให้ PVF แตกต่างจากลีกอื่นๆ คือการรวมเอานักกีฬาชั้นนำจากระดับมหาวิทยาลัย และผู้เล่นระดับนานาชาติเข้ามาร่วมแข่งขัน นอกจากนี้ทางลีกยังใช้เทคโนโลยีการถ่ายทอด และการจัดการแข่งขันที่ทันสมัยทำให้แฟนๆ ได้รับประสบการณ์การรับชมที่ดีที่สุด Pro Volleyball Federation แตกต่างจากลีกอาชีพอื่นๆในสหรัฐอย่างชัดเจน เพราะการดำเนินการแบบเมเจอร์ลีกไม่ใช่การแข่งขันระดับสโมสรทั่วไป แต่เป็นลีกที่มีโครงสร้างเหมือนลีกอาชีพชั้นนำเช่น NBA หรือ NFL จุดเด่นของ PVF ทีมแข่งขันทั้งเกมเหย้าและเยือนในเมืองหลักของสหรัฐ มีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่น และให้ความสำคัญกับการสร้างชุมชนกีฬาวอลเลย์บอล รวมซุปเปอร์สตาร์จาก NCAA และนักกีฬาต่างชาติระดับโลก NCAA นะครับคือการรวมเอานักกีฬาชั้นนำจากระดับมหาวิทยาลัย มาตรฐานของลีกระดับ world class ทั้งในด้านการจัดการแข่งขัน การดูแลนักกีฬา และประสบการณ์ของแฟนๆ ต่อไปครับเรามาดูกำหนดการแข่งขันของ PVF นะครับ Pro Volleyball Federation กำหนดปฏิทินการแข่งขันให้แตกต่างจากลีกวอลเลย์บอลอาชีพอื่นๆทั่วโลกนะครับ โดยจะเริ่มต้นในเดือนมกราคม และสิ้นสุดในเดือนพฤษภาคมของแต่ละปี ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม เพราะจะไม่ชนกับโปรแกรมของลีกยุโรปและลีกอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเอเชียที่มักแข่งขันในช่วงปลายปี การกำหนดช่วงเวลาแข่งขันแบบนี้นะครับทำให้นักกีฬาชั้นนำจากทั่วโลกมีโอกาสเข้าร่วมลีกได้ โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการชนกับฤดูกาลของสโมสรเดิม และนี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้พรพรรณนะครับและนักกีฬาต่างชาติคนอื่น ตัดสินใจเข้าร่วมกับลีกนี้ ระดับค่าตอบแทนของผู้เล่นเป็นอย่างไรครับ Pro Volleyball Federation ได้กำหนดเงินเดือนพื้นฐานนะครับในฤดูกาลแรกเทียบเท่ากับผู้เล่น WNBA ในปีแรก WNBA นี่เป็นลีกที่มีมาแล้วกว่า 25 ปี นอกจากนี้นะครับผู้เล่นยังสามารถได้รับค่าตอบแทนเพิ่มเติม ตามความสำเร็จจากรางวัลส่วนตัว และการพาทีมเข้าสู่รอบเพลย์ออฟลีกมีแผนที่จะเป็นผู้นำในด้านค่าตอบแทนนักกีฬา โดยในปี 2025 นะครับจะเพิ่มเงินเดือนสูงสุดถึง 175,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับคิดเป็นเงินไทยตกๆประมาณ 6.2 ล้านบาท พร้อมสวัสดิการเพิ่มเติมอีกนะครับ 10,000 ดอลลาร์ประมาณ 3.5 แสนบาท ซึ่งจะให้ต่อผู้เล่นนะครับทำให้ PVF เป็นหนึ่งในลีกกีฬาหญิงอาชีพที่ให้ผลตอบแทนทางการเงินสูงที่สุดท่านผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมครับพรพรรณเรารับไปเท่าไหร่ในการไปครั้งนี้ ต่อไปครับท่านผู้ชมถามว่าทำไมถึงมีลีก Pro Volleyball Federation เพราะตอนนี้นะครับคือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการมีลีกวอลเลย์บอลอาชีพในสหรัฐอเมริกา ความเชื่อนี้นะครับได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มเจ้าของทีมที่เกี่ยวข้องกับลีกกีฬาอาชีพระดับเมเจอร์เจ้าของแบรนด์และพันธมิตรผู้สนับสนุนบริษัทสื่อสถานที่แข่งขันขนาดใหญ่ทั่วประเทศนะครับรวมถึงผู้บริหารจากแวดวงกีฬาหลายแขนงเหตุผลสำคัญนะครับที่ทำให้ลีกนี้เกิดขึ้นคือวอลเลย์บอลนะครับเป็นกีฬาที่ตื่นเต้นเร้าใจไม่แพ้กีฬาอื่นๆด้วยความสามารถอันยอดเยี่ยมของนักกีฬาที่ต้องเล่นด้วยความเร็วสูงบนตะข่ายและทุ่มสุดตัวในทุกจังหวะเพื่อแย่งชิงแต้มวอลเลย์บอลถือเป็นหนึ่งในกีฬาประเภททีมที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกตอนนี้คนอเมริกันนะครับก็เริ่มให้ความสนใจมากขึ้นโดยวอลเลย์บอลหญิงระดับมหาวิทยาลัย NCAA กลายเป็นกีฬาวิทยาลัยที่มีผู้ชมการถ่ายทอดสดทางทีวีมากเป็นอันดับ 3 รองจากอเมริกันฟุตบอลและบาสเกตบอลชายเท่านั้นในอดีตครับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงในอเมริกาที่ต้องการเล่นอาชีพนะครับพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องออกไปเล่นในยุโรปหรือว่าเอเชียแต่การเกิดขึ้นของ PVF นะครับได้เปลี่ยนทุกอย่างโอกาสสำหรับผู้เล่นอเมริกันนะครับที่ไม่ต้องออกไปเล่นที่ต่างแดนอีกต่อไปเปิดรับนักกีฬาต่างชาติดึงดูดดาวดังจากลีกชั้นนำทั่วโลกค่าตอบแทนสูงบวกกับมีโบนัสเพิ่มเติมทำให้เป็นลีกนะครับที่คุ้มค่าสำหรับผู้เล่นระดับโลก การถ่ายทอดสดและการตลาดนะครับระดับเมเจอร์ลีกเพิ่มความนิยมของวอลเลย์บอลในอเมริกา เรามาวิเคราะห์เหตุผลนะครับทำไมพรพรรณถึงเลือก PVF แทนการเล่นในลีกเอเชียหรือยุโรปอาจจะเป็นข้อที่1นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านค่าตอบแทนสูงได้เงินเดือนสูงโบนัสต่อครั้งบวกกับสวัสดิการที่ดีประการที่2นะครับมีโอกาสสร้างชื่อในลีกใหม่ที่เติบโตเร็วถ้าเล่นดีนะครับมีโอกาสเป็นซูเปอร์สตาร์ของลีกข้อที่3นะครับอาจจะเป็นที่ไม่มีข้อจำกัดโควต้าต่างชาติต่างจากลีกเอเชียที่มีโควต้านักกีฬาต่างชาติจำกัดการตลาดและการถ่ายทอดสดนะครับอันนี้ก็ต้องถือว่า อีกระดับหนึ่งนะครับเพิ่มโอกาสในการเป็นที่รู้จักของแฟนๆวอลเลย์บอลทั่วโลก ต่อไปครับเรามาดูรายได้ของเพื่อนร่วมทีมในออร์แลนโดวาคิลีนักกีฬาส่วนใหญ่ใน PVF นะครับจะได้รับเงินเดือนอยู่ที่ประมาณ 100,000 ถึง 175,000 ต่อปี แต่มีบางคนนะครับที่ได้โบนัสเพิ่มเติมตามผลงาน ไม่ว่าจะเป็น MVP คะแนนสูงสุด หรือพาทีมเข้าสู่รอบเพย์ออฟและนี่อาจจะเป็นเหตุผลนะครับที่พรพรรณและนักกีฬาหลายคนเลือกมาเล่นที่ PVF แล้วคุณคิดว่าอย่างไรครับพรพรรณตัดสินใจถูกต้องหรือไม่ที่เลือกมาเล่นใน PVF แทนลีกเอเชีย ลีกวอลเลย์บอลสหรัฐจะเติบโตขึ้นมาเป็นลีกอันดับหนึ่งของโลกได้หรือไม่ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดข่าวสารกีฬามันๆจากสาระดีกีฬาดัง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม YouTube ของเรานะครับ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์อีกครั้งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานสำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ